เหรียญห้าบาทปีสามหนึ่งหรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีราคาถึง ห้าพัน บาท จริงหรือเปล่าเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชม สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่จอยมาอีกแล้ว หัวข้อของเรื่องก็คือว่าเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีราคาถึง ห้าพัน บาทเท็จจริงอย่างไรเราไปชมกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็คือพี่จอยดูช่องดังช่องหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะ รับซื้อ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พี่จอยนึกกระหยิ่มยิ้มย่องนะคะ เพราะว่าพี่จอยเก็บไว้เยอะหลายเหรียญ มากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานหมดแล้วนะคะ มีความสึกหรอมากแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของเหรียญห้าบาทที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เอ่อ พี่จอยก็นึก นึก นึกกระหยิ่มยิ้มย่องนะคะ คิดว่าเออน่าจะขายได้หลายตังอยู่นะคะแต่ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ อย่าหลงดีใจนะคะ เป็นเหรียญต้องเป็นเหรียญที่อ่า พระเศียรกลับนะคะ เป็นเหรียญพระเศียรกลับแล้วก็เป็นเหรียญ error อะไรประมาณนี้ที่หายากนะคะ ก็จะขายได้ สำหรับเหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็ หายากมากๆแล้วนะคะ เป็นเหรียญธรรมดาที่ผ่านการใช้งานแล้ว แล้วก็ ด้านหลังวัดเบญจมบพิตรก็จะไม่มีรอยไม่มีกระเบื้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตแกะดูนะคะ แกะก่อนแกะก่อนนะคะ แกะก่อน แกะมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะคะก็จะมีราคา ห้าพัน บาท ที่เขาประกาศรับซื้อนะคะ ถ้าเป็นพระเศียร แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ธรรมดานะคะ แต่พี่จอยก็สังเกตดูนะคะเหรียญที่พี่จอยถือมีริ้ว มีเป็นริ้วๆมีริ้วรอยนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดนะคะแต่ว่า เอ่อ เป็นเหรียญที่ รู้สึกว่าก็ด้านพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหน้านี่นะคะก็จะเป็นริ้วเป็นริ้วรอย นะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆสังเกตไม่ทราบว่านักสะสมจะต้องการหรือเปล่านะคะถ้าใครนะคะถ้าใครมี ความอยากได้อยากสะสมเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดติดต่อพี่จอยมาได้เลยนะคะพี่จอยก็จะปล่อยเหมือนกันนะคะให้ สมกับราคาสมน้ำสมเนื้อนะคะ ไม่ได้คิดแพงนะคะตลาดซื้อขายเท่าไหร่เราก็จะขาย ตามตลาดเท่านั้นนะคะ เหรียญนี้ก็จะแปลกๆเป็นริ้วๆนะคะก็คือสรุปพี่จอยก็มีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเยอะเหมือนกันถ้าเพื่อนๆรู้จัก ขออภัยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากสะสม ก็สะสมได้เลยนะคะหามาได้เลยปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดชนิดราคาห้าบาทของพ่อหลวงรอเก้านะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาบอกกล่าวนะคะพี่จอยก็อย่างที่บอกว่าหลงดีใจนะคะหลงดีใจว่าจะพบเจอ ที่ นักสะสมที่เขาประกาศซื้อ นะคะก็เป็นพระเศียรตรงนะคะ แปลกมากเลยนะคะบางเหรียญก็จะเป็นริ้ว เส้นตรงนะคะ เป็นริ้วๆเส้นเส้นตรงอย่างที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงๆนะคะเป็นเส้นๆแต่อีกเหรียญหนึ่งสำหรับเหรียญนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นริ้วๆเป็นเส้นขวางนะคะนี่นี่นี่นะคะเพื่อนๆสังเกตดู ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเป็น ที่ต้องการของนักสะสมหรือเปล่านะคะนี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นกระเบื้องก็ลายกระเบื้องที่เราเห็นก็จะไม่มีนะคะ บางเหรียญหายไปเลยนะคะ บางเหรียญก็จะมี บางเหรียญก็ไม่มีนะคะ มีบ้างไม่มีบ้าง นะคะแบบนี้เลย หาสะสมกันได้นะคะไม่แน่นะคะในอนาคตก็จะมีราคา เป็นหมื่นเป็นพันก็เป็นได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ